ผมเปลี่ยนเสียงการประชุมให้กลายเป็น present นี้ Infographic นี้ ในหนึ่งคลิก อยากรู้ทำยังไง ตามมาครับ เริ่มต้นที่พวกเราเตรียมเสียงไฟล์การประชุมให้เรียบร้อยนะฮะ เช่นอันนี้ครับทุกคนครับ
ครับซึ่งเป็นหัวหน้าทีม
<laughs> ความยาวทั้งหมดอยู่ที่ 42 นาทีนะครับนะฮะ ต่อด้วยเข้าไปที่นี่นะฮะ AI พระเอกของเรา แล้วกดสร้างครับ ลากไฟล์เสียงการประชุมเราใส่เข้าไป บุ้ม <laughs> มันกำลังอัปโหลดทุกคน อัปโหลดไฟล์เสียงการประชุมเสร็จเรียบร้อย เหลือบไปทางขวามือแถบนี้ครับทุกคน แล้วทำหน้าที่แค่คลิกเดียว คือจุ่มไปที่ชุดสไลด์ บุ้ม <laughs> ไม่รอช้าทำ Infographic ต่อ จุ่มไปที่ Infographic บุ้ม AI กำลังสร้างสไลด์ และ Infographic ให้เราทุกคน ว้าว มาทุกคนฮะนี่เลยฮะ ไปดูผลลัพธ์พร้อมๆกันเลย กด play ไป นี่ทุกคน นี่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  สุดๆไปเลย มาดู Infographic กันต่อฮะ แบบที่หนึ่งนี่ทุกคนแบบที่หนึ่งโอ้โหแบบที่สองโหดสุดๆทุกคน แบบที่สามว้าว และแบบที่สี่เป็นไงทุกคน รีบไปจัดกันด่วนเลย <laughs> ในช่องยังมี AI เพื่อการทำงานอีกเพียบเลยนะครับ ชอบพิมพ์ชอบกด save ตามกดแชร์ติดตาม ผมเจเอกภูวนัยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ